ไปเปิดห้องให้ลูกค้าชมทรัพย์มีขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเตรียมข้อมูลไปก่อน ข้อมูลอะไรบ้าง มี สาม อย่างนะคะ ก็คือข้อมูลความต้องการลูกค้า ถ้าเป็นลูกค้าเคสเช่าอะค่ะ เราจะมีคำถามถามเขาไปก่อนว่า สนใจทำเลไหน มีงบเท่าไหร่ จะย้ายเข้าเมื่อไหร่ ระยะเวลาในการเช่า อย่างเช่น สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีอ่ะอันนี้เราถามเขาไปก่อน หรือมีความต้องการพิเศษอย่างเช่น ต้องการครัวใหญ่เป็นพิเศษ ต้องการมีระเบียงใหญ่เป็นพิเศษ อันนี้เราก็คือเราต้องทราบความต้องการลูกค้าก่อน จากนั้นเราก็ต้องทราบความต้องการของเจ้าของห้อง เพราะว่าเจ้าของห้องบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีความต้องการคือรับเฉพาะคนไทยที่ทำงานประจำเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงอ่ะอันนี้เราก็ต้องเช็คก่อนว่ามัน matching ระหว่างผู้เช่ากับเจ้าของห้องหรือเปล่า เราอาจจะส่งคำถามไปถามผู้เช่าก่อน อย่างเช่นสัญชาติอะไร อายุเท่าไหร่ เพศอะไร อาชีพอะไร ประมาณนี้ คือเราต้องคัดกรองข้อมูลให้ทรัพย์กับลูกค้าเนี่ยมัน matching กันก่อน เราถึงจะตัดสินใจที่จะพาลูกค้าเข้าชมห้อง ไม่งั้นก็คือเราจะเสียเวลาทั้งสามฝ่ายก็คือเจ้าของต้องมาเปิดห้อง เราต้องพาลูกค้าเข้าชม และลูกค้าก็อาจจะต้องเสียเวลาว่า เอ้ย มาแล้วมันไม่ใช่ทรัพย์ที่เขาต้องการ แต่ทรัพย์ที่เขาต้องการจริงๆอ่ะ ถ้าอย่างเรื่องทำเลเนี่ยเราสามารถให้เขาเช็คก่อนได้ว่า เราส่ง Google Map ให้เขาเช็คก่อนได้ว่าทำเลของห้องห้องนี้มันใช่ที่เขาต้องการหรือเปล่า จริงๆเขาสามารถเช็คได้ก่อน เพราะว่าเคยเจอเหมือนกันว่าไปเปิดห้องแล้วลูกค้าไปถึงแล้วบอกว่าเฮ้ยทำเลไกลเกินไป ไม่โอเคอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วคุณสามารถส่ง Google Map ให้เขาแล้วก็ให้เขาเช็คก่อนได้ แล้วก็อาจจะถามย้ำเขาไปก่อนอีกรอบนึงก่อนที่จะนัดชมห้องว่าเอ้ยคุณโอเคไหมกับทำเลตรงนี้มันห่างจาก บี ที เอส เท่านี้เท่านี้นะ คุณโอเคไหม อันนี้ค่ะ เราควรจะถามคำถามเหล่านี้ไปก่อน อ่าแล้วก็ขั้นตอนการเตรียมข้อมูลอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนจะไปเราต้องทราบข้อมูลของทรัพย์ก่อนว่าคอนโดเนี่ยอยู่ที่ไหน แล้วก็ Facility มีอะไรบ้าง เพราะว่าเวลาเราไปถึงอะเราจะต้องไปเปิดห้องแล้วก็จากนั้นก็พาไปดู Facility ซึ่งบางทีถ้าเราเตรียมข้อมูลไปก่อนในเคสที่เจ้าของเขาฝากกุญแจไว้กับนิติ คือเขาไม่ได้พาไปชมห้องเองเนี่ย เราจะทำหน้าที่นั้นแทนเจ้าของเราก็ต้องรู้คร่าวๆไปก่อน แต่เราไปถึงเนี่ยเราสามารถ confirm กับทางนิติได้ว่า Facility มีตรงไหนบ้างที่เราสามารถพาลูกค้าไปชมค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็คืออถึงวันนัดละ แล้วก็ เป็นขั้นตอนที่สองก็คือพาลูกค้าไปชมห้องจริง อันเนี้ยแนะนำเลยนะคะ อย่างแรกก็คือให้ไปถึงก่อนเวลา เพราะว่าเราจะมีเวลาเตรียมตัว เราจะมีเวลาเดินเช็คนั่นเช็คนี่ของตึกก่อน เราอาจจะไป ถ้าเราเพิ่งเคยมาที่ตึกนี้เป็นครั้งแรก เราอาจจะไปเดินทัวร์ก่อนว่า Facility เป็นยังไงบ้าง อาจจะไปถามนิติว่า เออ ที่นี่ที่จอดรถเป็นยังไงบ้าง เข้าออกใช้อะไร ใช้คีย์การ์ด หรือว่าเป็น อ่า face scan หรือว่าเป็นสแกนนิ้วมือ สถานที่รอบๆเนี่ย ตรงไหนที่มีแบบ แหล่งของกินบ้าง คือคำถามพวกนี้ ถ้าเราไม่ทราบ เราสามารถถามนิติได้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราควรเตรียมไปก่อนที่จะเจอลูกค้า ฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ไปถึงก่อนเวลา ค่ะ ต่อมาก็คือ พอเราพาลูกค้าไปชมห้องเนี่ย เราต้องให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเอง คือเราไม่ต้องชี้นำ อย่างเช่น เราอาจจะพบว่าตรงเนี้ยที่นอนมันดูเก่าๆนะ แล้วเราไปชี้นำ เออ ที่นอนดูเก่าเดี๋ยว อาจจะลองคุยกับเจ้าของให้นะคะว่าจะเปลี่ยนใหม่ให้ได้ไหม อย่างเงี้ย บางทีลูกค้าไม่ได้มีความต้องการตรงนั้น เราลองฟังลูกค้าเป็นคนพูด เป็นคนตั้งคำถาม แล้วก็ให้เขาตัดสินใจดีกว่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย การตัดสินใจเราจะต้องประสานงานกับทางเจ้าของห้องด้วยในเคสที่ถ้าเจ้าของห้องให้เราไปเปิดเองโดยที่เจ้าของห้องไม่ได้มาด้วยเนี่ย เราจะไม่สามารถตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ เราควรจะเช็คกับทางเจ้าของห้องก่อน อ่า อย่างเช่น ลูกค้าอาจจะบอกว่าเนี่ยหลอดไฟเนี่ยมันสีมันดูสลัวไปนะ มันเป็นแสงสีเหลืองเนี่ย ไอไม่ชอบเลย อยากได้เป็นแสงสีขาว เป็นแบบ daylight สว่างๆ ถ้าเราไปตัดสินใจบอกว่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงจะไปคุยกับเจ้าของห้องให้นะ ตรงนี้ไม่มีปัญหา แต่จริงๆเราต้อง checklist ออกมาให้หมดว่าลูกค้ามีความต้องการอะไร แล้วโทรเช็คกับเจ้าของก่อน แล้วค่อยให้คำตอบกับทางลูกค้านะคะ อันนี้เป็นข้อที่ควรระวัง ต่อมาหลังจากดูห้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะออกจากห้องอะค่ะ ให้ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน ว่าเราทำห้องทุกอย่าง complete เรียบร้อยเหมือนตอนที่เราเข้ามา แล้วก็อาจจะถ่ายว่า เอ้ย เราพาลูกค้าพาแขกรายนี้เข้ามาชมห้องแล้วนะ เพื่อในเคสบางเคสที่เคยเห็นในโซเชียลที่ลงกันก็คือ เจ้าของห้องบางคนไม่ให้ค่าคอมมิชชั่นกับทางเอเจนต์ ซึ่งถ้าเราถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเนี่ยตรงเนี้ยมันจะใช้เป็นหลักฐานในอนาคตได้ ยังไงก็แนะนำว่าให้เก็บหลักฐานทั้งรูปทั้งวิดีโอไว้ แล้วก็ส่งให้ทางเจ้าของห้องดูในอันนี้เป็นในเคสที่เราไปเปิดห้องโดยไม่มีเจ้าของห้องนะคะ ต่อมา ขั้นตอนที่สามก็คือขั้นตอนการติดตามผล บางทีดูห้องเสร็จแล้วเนี่ย พอเราถาม feedback ทางลูกค้าไป ลูกค้าอาจจะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอกลับไปคิดดูก่อน เออ หรือว่าไอกลับไปถามในครอบครัวดูก่อน อ่ะ ทำนองนี้นะคะ เราก็ถามเขาต่อว่า แล้วจะตัดสินใจภายในเมื่อไหร่ ภายในพรุ่งนี้หรือว่าภายในวันที่เท่าไหร่ ก็คืออยากให้ specific ไปเลยว่าเขาจะตัดสินใจเมื่อไหร่ แล้วเราก็เอา feedback ที่ลูกค้าตอบกลับมาเนี่ยค่ะ แจ้งไปทางเจ้าของห้องด้วย เพื่อที่บางทีเขาอาจจะมี feedback มาแล้วเจ้าของห้องอาจจะเตรียมความพร้อม อาจจะไม่ใช่สำหรับลูกค้ารายนี้ ซึ่งเขาอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าเขาไปเตรียมความพร้อมสำหรับลูกค้ารายต่อไป เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกได้ อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับทางเจ้าของห้องด้วยค่ะ อีกเคสหนึ่งของการพาลูกค้าไปชมห้องโดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาเองก็คือเหมือนเป็นการทำวิดีโอทัวร์ให้ลูกค้า ลูกค้าอาจจะร้องขอว่าเออเขาไม่อยากเดินทางหรือว่าตอนนี้เขายังอยู่ต่างประเทศยังไม่ได้มาถึงเนี่ย แต่เขาอยากชมห้องแล้วตัดสินใจเลย เราก็สามารถพาลูกค้าไปทัวร์ห้องโดยใช้วิดีโอทัวร์ได้ อ่า ก็แนะนำว่าให้เตรียมแบตเตอรี่สำรองไปด้วย เพราะว่า อ่า บางทีเรากว่าเราจะไปถึงห้องนี้ เราอาจจะไปมาระหว่างวันหลายห้องแล้วแบตเตอรี่เราอ่ะอาจจะใกล้หมดแล้ว พอเรามาถึงเคสที่เราต้องพาลูกค้าวิดีโอทัวร์จริงๆ แล้วมันเกิดเหตุฉุกเฉินว่าแบตเตอรี่หมดขึ้นมา อันนี้ก็คือจบเลย ก็แนะนำว่าให้เตรียมแบตเตอรี่สำรองไปด้วย หลังจากพาลูกค้าชมห้องเสร็จแล้วบางท่านก็อาจจะตัดสินใจจองเลย ฉะนั้นสิ่งที่เราควรมีติดไปด้วยก็คือเป็นใบเสร็จรับเงิน เพราะว่าลูกค้าบางเคสอย่างลูกค้าต่างชาติเนี่ย บางคนเขายังไม่มีบัญชีธนาคาร เขาก็จะจ่ายด้วยเงินสด ซึ่งถ้าเรามีเป็นเอกสารให้เขานิดนึง เป็นเหมือนหลักฐานว่าเขาได้จ่ายเงินมาแล้วเนี่ย ให้เขาได้เซ็นชื่อ แล้วก็มีการเซ็นรับ มีการเขียนรายละเอียดลงไป แล้วก็มอบให้เขาเนี่ย มันก็จะทำให้ดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ เอกสารอีกอย่างหนึ่งที่ควรติดไปด้วย เผื่อลูกค้าตัดสินใจแล้วก็จองห้องแล้วก็ทำสัญญาเลย นั่นก็คือสัญญาเช่าห้องค่ะ มีติดกระเป๋าไว้เลย อย่างน้อยสองชุด เผื่อลูกค้าตัดสินใจเลย เราก็จะสามารถปิดจ็อบได้เลยวันนั้น อ่า แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ เราจะต้องถ่ายรูปสภาพห้องณปัจจุบันเฟอร์นิเจอร์ list ต่างๆ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไว้อย่างละเอียดด้วยนะคะ รวมถึงตำหนิของห้องด้วย จะเห็นว่ากว่าเราจะปิดจ็อบได้เนี่ย เราจะต้องใช้งานมือถือเพื่อถ่ายรูปเนี่ยหนักมาก สิ่งที่ตัวเองเนี่ยจะพกไปทุกครั้งเวลาไปเปิดห้องนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็น power bank อันนี้มันมันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่า เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ คือมันมีทั้งเป็น Type C แล้วก็เป็นสายชาร์จแบบ iPhone แล้วก็มันยังมีตัว ยู เอส บี เผื่อมันจะบางคนยังใช้ที่ชาร์จรุ่นเก่าอยู่ ก็ใช้ ยู เอส บี เสียบตรงนี้ แล้วก็ชาร์จได้อีก แล้วก็เวลาชาร์จแบตเองอะตัวมันก็เป็นนี่ใช้เสียบได้เลย ก็คือง่ายมาก บางทีเราเข้าไปแล้ว อุ๊ย แบตเราจะหมดแล้วเริ่มใจไม่ดี ถ้าพกตัวนี้ไปก็คืออชีวิตดีขึ้นแน่นอน แล้วก็มันใช้ใช้งานได้หลายรอบมากเลยนะคะ อย่างชาร์จไปเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวันหนึ่งก็ใช้ไม่หมดอะค่ะ คือเราสามารถสต็อกไว้ สองสาม วันเนี่ย ชาร์จครั้งหนึ่งก็คือเอาอยู่ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะคะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ